ณดินแดน Erangel ในตอนนี้กำลังถูกรุกรานจากสิ่งมีชีวิตนอกโลก มันมีชื่อว่ายูริโล พวกมันคือพืชนอกโลกที่ตกมายังเมืองใหญ่ๆในดินแดน Erangel มันดูดซับพลังงานบนพื้นโลก และสร้างรัศมีพลังงาน rejuvenation barrier ที่สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตของผู้เล่นในรัศมีของมัน และในตอนนี้พวกมันรุกรานมายังดินแดน LIVIK เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะไปผจญภัยในโหมดการเล่นใหม่นี้พร้อมๆกันเลย
ที่ทุกคนเห็นวงกลมเขียวๆตรงนั้นคือรัศมี rejuvenation barrier ของสิ่งมีชีวิตนอกโลกนะครับ ผมจะพาทุกคนไปสำรวจตรงนั้นครับ เพื่อนๆเห็นชุดที่ผมสวมใส่อยู่ตอนนี้ไหมครับ ชุดนี้ผมได้มาฟรี ตอนนี้ผมเติม อาร์ พี หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทจากเพจ Power Gacha ใครอยากได้ก็ไปเติมกันนะครับ ช่วงนี้ เอ็ม โฟร์ skin ใหม่เข้ามาเผื่อใครกำลังต้องการใช้ ยู ซี จำนวนมาก แต่อยากใช้เงินในกระเป๋าน้อยๆ ผมแนะนำเลยครับ Power Gacha ใช้แค่ ยู ไอ ดี และชื่อตัวละคร ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ เฮ้ ขวามือมีเสียง แสดงว่ามีคนลงมาที่นี่กับเรา ก่อนหน้านี้ผมได้ยินเสียงเท้าอยู่ตรงข้างหน้า ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาไปไหนแล้วนะครับ ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากครับ เรามาตัวคนเดียว ความตายเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาครับ
ในโซนนี้จะสังเกตเห็นว่าหน้าจอของผู้เล่นจะเกิดขอบสีเขียว และจะมีไอคอนรูปหัวใจปรากฏขึ้น นี่คือผลของรัศมีพลังงาน Rejuvenation Barrier ถ้าเกิดผู้เล่นสูญเสียพลังชีวิตในบริเวณนี้ ผู้เล่นจะถูกฟื้นฟูพลังชีวิตโดยอัตโนมัติเมื่อไม่ได้ขยับตัว และหนึ่งในความน่าสนใจของโหมดนี้คือเหรียญนาโคร เหรียญนี้จะได้จากการเก็บของตามบ้าน และจากกล่องศพของผู้เล่นที่ตาย เมื่อสะสมให้มีจำนวนที่มากพอ คุณจะสามารถใช้แลกอาวุธยุทโธปกรณ์จากร้านค้าที่เป็นรูปตะกร้ามุมขวาบนได้ ซึ่งในตอนสุดท้ายของคลิปนี้ เราจะเห็นถึงความจำเป็นของเหรียญนาโคร
อู้ ดูเหมือนข้างหน้ามี airdrop ผมขอเก็บ airdrop ตรงนี้ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าผมมาคนเดียว ผมจะไม่รีบเข้าไปที่กลางวงโดยตรง ผมจะค่อยๆเลาะขอบวงเข้าไป พยายามเลี่ยงการประทะโดยตรง อาศัยโอกาสที่ศัตรูขาดความรอบคอบหรือประมาทจะดีที่สุดครับ ผมตามมาเก็บงาน ผมหวังว่าตี้ที่อยู่ในวงจะไม่เห็นผมนะครับ สายมือมีสโมกครับ นี่น่าจะเป็นโอกาสดีที่ผมจะได้ยิงฟรี โอ้ ผมงานเข้าแล้วล่ะครับ อ้อมขวาไกลๆแต่ดูเหมือนจะไม่ได้เลยครับ อ้อมไกลกว่านี้ก็นอกวงแล้วครับ ต้องตัดสินใจเข้าเล่นตรงบ้านนี้ครับ โอ้ชิบหายแล้วในบ้านมีคนครับ เนี่ยจะเป็นความโชคดีของผมที่เขาไม่ทำอะไรผมครับ โอ้เสียงเท้าชัดมากเขาอยู่บนชั้นสองครับผมจะขอเคว้งระเบิดขึ้นไปหาเขาครับ โอ้ดูเหมือนเขาจะเคว้งช้ากว่าเรานะครับแบบนี้เราได้เปรียบครับ เขาน่าจะเจ็บขึ้นไปเคลียร์เลยแล้วกันครับ เรารู้อยู่แล้วว่าเขาอยู่ในห้องยิงกดไว้เลยครับ ดูเหมือนเขาไม่ค่อยสนใจเราเลยเป็นไปได้ว่าผู้เล่นคนนี้อาจจะไม่ได้ใช้หูฟังแยกเสียงดีก็เป็นไปได้นะครับ อ้าวเหลือเรากับผู้เล่นอีกหนึ่งคนที่อยู่ตรงหน้านะครับแสดงว่าก่อนหน้านี้ที่เขาไม่โถมมาเล่นงานเราเพราะว่าเขากำลังงุ่นอยู่กับศัตรูตรงที่เขาอยู่นะครับ โอเคเราต้องเตรียมความพร้อมกับการประทะไฟสุดท้ายที่จะเกิดขึ้นอย่างที่ผมเกริ่นไว้ในตอนแรกตรงนี้แหละครับที่เหรียญนาโครมีประโยชน์ ผมเลือกใช้เหรียญนาโคร กับการซื้อโล่กันกระสุนครับเพราะว่าดูวงครับแล้วเราจะต้องวิ่งไปโล่งๆแบบนั้นถ้าเรามีโล่มันอาจจะช่วยเซฟชีวิตผมก็ได้ กดที่รูปตะกร้า กดสั่งซื้อ แล้วปักหมุด ผมมีเกราะใช้สามอัน ตอนนี้ผมพร้อมแล้วสำหรับการ battle